คือช่วงนาทีสุดท้ายนี้ใช่ไหมฮะที่น้องชายคุณถูกยิง
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็คุณถูกยิงด้วย
ครับผม
ช่วงนาทีสุดท้ายชุดเนี้ย
ก็ชุดนี้ครับ
ก็คือชุดแรก
ชุดแรกครับ
ที่บอกว่ายิงถี่ๆยิงซ้ำ
ครับผม
ครับผม
ๆแล้วพอได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยพวกเราบางคนก็วิ่งหันหลังแล้วก็เลยโดนยิงจากข้างหลัง
อ่าฮะ
ครับผม
คนที่โดน
คือเสียงระเบิดมาก่อน
ครับ
พวกผมรวมตัวก็คือว่ามาเกาะกลุ่มกันนะ
รวมตัว ครับผม
พอเสียงปืนมาก็ต่างคนต่างหันหลังจะวิ่ง
ครับ
อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นพอมีคนเจ็บพอรู้ตัวว่ามีคนเจ็บก็เอากันไปส่งโรงพยาบาล
ครับผม
ครับผม
แล้วหลังจากไปส่งโรงพยาบาลตอนนั้นพวกคุณไม่อยู่แล้วเราก็ได้เห็นภาพอีกชุดหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกว่ามีมายิงรอบสองและเดินเข้าไปยิงถึงหน้าประตูบ้านถึงในตลาด
อ๋อทางบ้านเขาโทรมาบอกครับบอกว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านเพราะว่าตอนนี้เขา
ครับผม เขาโทรมาบอกครับ บอกว่า เดิน
มันวิ่งมาไล่ยิงถึงใน
ไล่ยิงเลย
ฮะ
บ้านเลย
อะไรครับ
ฮะ
อ่าฮะ
ซึ่งก็คือภาพเหตุการณ์ที่เราดูเมื่อสักครู่
ใช่ครับ
ครับผม
โอ้โห แล้วตอนนี้ที่คนที่บาดเจ็บในชุมชนนี้เป็นยังไงกันบ้างล่ะฮะนอกจากคุณทัชชัยซึ่งถูกยิงที่ตรง
ครับผมก็
โคนขา
ออกไปโรงพยาบาลมากนะครับครับผม
ส่วนใหญ่โดนยิงกันที่ไหนกันบ้างฮะอาการเป็นยังไง
ก็มีบริเวณหน้าแข้งครับหน้าแข้งขากระดูกแตกครับผมใส่เหล็กดามเหล็กอยู่ครับคนหนึ่งแล้วก็อีกคนถูกเข้าที่ท้องครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
ต้องเปลี่ยนถุงน้ำดีครับ
ฮะ
ครับผม แล้วก็อีกคนเป็นผู้หญิง โดนยิงเข้าที่ขาครับ
ฮะ
ครับ
ฮะ
แล้วเป็นผม
ฮะ
ครับ
ตอนน้องชายโดนยิงเนี่ยตอนที่เราคุณเปียพงศ์ก็อยู่ใกล้น้องเนี่ยเขาพูดว่ายังไงน้องตอนนั้น
เขาไม่ได้พูดกับผมเลยครับ
ไม่ร้องไม่อะไรเลยเหรอ
ไม่ได้ร้องเลยก็ผมเห็นว่าเขาอยู่เขายิงคู่กับผมอ่ะ
ฮะ
พอเสียงปืนมาผมเห็นมองไปทีผมเห็นน้องผม ลงไปนอนกับพื้นแล้ว
ฮะ
แล้วเขาก็ลุกขึ้น
ฮะ
ก่อนลุกขึ้นผมตะโกนถามว่าเป็นอะไร
ฮะ
เขาไม่ตอบเขาก็ลุกขึ้นแล้วเขาก็วิ่งผมก็วิ่งตามเขาไป
ฮะ ฮะ
นะฮะ
จนพอไปถึงจุดหนึ่งก็หยุดดูก็เห็นแผล
เขาล้มลงครับคือว่าเขาจะล้มอ่ะผมเห็นว่าเขาจะล้มผมก็เลยวิ่งไปล็อกตัวเขาไว้ก่อน
ฮะ ฮะ
อ่าฮะ
อืม
ทีแรกพอล็อกตัวทีแรกผมคิดว่าเขาโดนยิงขาแต่พอผมอุ้มเขาขึ้น
ฮะ
พอผมอุ้มเขาเนี่ยผมรู้ว่าเขาโดนยิง
ครับ
ช่วงท้องอ่ะแต่คิดว่าทีแรกคิดว่าโดนยิงข้างหน้าแต่พอไปถึงโรงพยาบาล
ฮะ
โดนยิงข้างหลัง
ฮะ
ทะลุออกข้างหน้าครับ
ไปโรงพยาบาลยังไงฮะมีรถพยาบาลมารับไหม
มอไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์ไปกันเองเหมือนภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
ใช่ครับ
แล้วคุณทัชชัยโดนยิงระยะไล่เลี่ยกับน้องชาย
ก็ โดนใกล้ๆกันนะครับ
อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลย
ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับยืนใกล้เคียงครับ
อยู่ใกล้ๆกันเลยใช่ไหมครับ
ครับผม แล้วผู้เสียชีวิตที่ชื่อป้อมก็อยู่ข้างหลังผมที่เดียวครับ
อีกคนหนึ่งคุณป้อม
ถอยว่า29ครับ
ฮะ
ครับผม
แสดงว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกับเราทั้งหมดเลย
ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยครับ
แล้วก็ไปโรงพยาบาลไปกันยังไงมอเตอร์ไซค์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใกล้ๆ ครับผมก็ผมวิ่งตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าโดนยิงครับ
ฮะ
ครับผมแล้วมีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านมาพอดี
ฮะ
ผมก็โบกมือเรียกบอกว่าผมโดนยิงครับ
ฮะ
ครับเขาเลยพาไปส่งโรงพยาบาล
เอาละฮะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักก่อนนะฮะอาจจะไม่ต่อเนื่องแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคุยด้วยว่า เหตุการณ์หลังจากวันนั้นเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับชุมชนเราไหมเพราะว่ามีคนเขาบอกว่าเมื่อเรื่องเลวร้ายมันผ่านไปเนี่ยสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นแต่จนถึงวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหรือยังสิ่งดีๆเนี่ยนะฮะรวมถึงชุมชนดินแดงด้วยข้อเท็จจริงวันนั้นรถแก๊สมายังไงรถไปยังไง เดี๋ยวกลับมาครับ ไอ้ครับ ที่ชุมชนนางเลิ้ง หลังจากเกิดเหตุหลังจากพาน้องไปส่งโรงพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็อีกหลายคนไปโรงพยาบาลรู้เมื่อไหร่ว่าน้องเสียชีวิต
ก็ประมาณสัก3 ทุ่มครับเกือบ3 ทุ่ม
ภาพที่เราดูเมื่อช่วงที่แล้วคือเหตุการณ์ในช่วงประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่ม
ครับ
แล้วเราก็ไปโรงพยาบาล
ครับ
ช่วงนั้นอยู่กับน้องที่โรงพยาบาล
ครับผม
รู้ว่าน้องเสียชีวิตตอนประมาณ3 ทุ่มกว่า
ครับ
แล้วกลับบ้านหรือยังฮะ
ยังครับเพราะว่าทางบ้านโทรมาบอกว่าพวกเสื้อแดงอ่ะเข้ามาไล่ยิงในซอยอีกรอบหนึ่ง
เขาบอกเลยคนที่เห็นนี่เขาบอกเลยว่าเสื้อแดง
ครับผมใช่ครับเขาบอกใส่เสื้อแดงวิ่งเข้ามาในซอย
เสื้อแดง
อีกรอบหนึ่งนี่คือไม่ใช่ภาพที่เราเห็นทั้งหมดเลยนะฮะ
ถือปืน ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับเป็นรอบ
เป็นรอบ3รอบ4
4 ทุ่มครับ
ครับผม แล้วรอบ4 ทุ่มรอบที่สองอะครับ
ฮะ
อ่าฮะ
รอบแรกเนี่ยมายิงกราด30 นัดเนี่ยประมาณ30 นัดเนี่ยตอนประมาณทุ่มกว่า
แล้วก็คือที่ดูในภาพไปครับ
ๆฮะ เว้นไปประมาณสัก10 นาทีแล้วก็คราวนี้บุกเข้าไปไล่ยิงถึงหน้าประตูในตลาดเลยนี่อีกรอบ
ครับผมอ่าฮะ
ครับผม
2แล้วก็รอบ3นี่ก็คือประมาณ4 ทุ่ม
4 ทุ่มครับ
ครับผม
4 ทุ่มนี้เข้าไปยิงยังไงฮะ
ก็เข้าไปได้ยิงเข้าไปโวยขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปครับ
ขับมอไซค์ ไล่ยิงเลยครับ
ตามตอกซอกซอย
ครับผม
ใช่ครับเห็นเด็กวัยรุ่นเห็นคน
ไล่เลยครับ
ไล่ขับมอไซค์ไล่ยิงเลย
ฮะ
ครับผม
อ่าฮะ
ตอนนั้นแต่พวกเรายังอยู่ที่โรงพยาบาล
ครับผม
ครับผม
ที่บ้านบอกว่าอย่าเพิ่งกลับ
ครับ
ครับ
แล้วคนที่อยู่เขาอยู่กันยังไงอะ
ก็อยู่ในบ้านแต่อยู่ในบ้านครับหลบอยู่ในบ้านครับ
ก็ เขาอยู่บางคนก็บ้านใครเข้าก่อนก็เข้าก่อนนะบ้านใครคือว่าบ้าน
ครับผมใครเข้าบ้านใครเข้าได้คือเข้าก่อน
ตอนนั้น
เขาไปอยู่ในบ้านเพื่อนบ้านด้วย
อ่าฮะ
เข้าไปหลบกันครับ
บ้านหนึ่งหลบประมาณ30 กว่าคน40 คนนะพี่
บางบ้านนะครับ
เพราะว่าเขามีปืนแล้วพวกผมมีแต่เปิดมืออะพวก
มือไม้
เพื่อนบ้านเขามีแต่
ครับผม
พวกมือทั้งนั้นเลยพี่
นี่เราอยู่ในบ้านเราเองนะ
อ่าฮะ
ครับผม
อยู่ในซอยบ้านเลย
นี่
อยู่
พี่
คือบ้านเรานะบ้าน
ในซอยบ้านครับครับ
อ่าฮะ
เกิดนะ
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วถูกจะล้อมฆ่านี่นะ
ครับผม
อ่าฮะ
พี่ชายผมก็เหมือนครับอยู่ในบ้านจะออกไปหาผมที่โรงพยาบาลออกไม่ได้ครับ
เอาละถามนิดนึงฮะเดี๋ยวจะไปที่ดินแดงละคือเหตุการณ์มันเกิดหลายรอบมันยิงหลายรอบมากใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับผม
ตำรวจไปไหนอะอย่างรอบ4 ทุ่มเนี่ยที่บอกว่ามาไล่ยิงแล้วตำรวจไม่สกัดไม่อะไรเลย
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันพี่
ไม่ทราบครับ
เพราะตอนนั้นผมอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
ครับผมก็นอนอยู่โรงพยาบาลครับ
ฮะแต่มีคนยืนยันแน่ๆว่าคนที่มาไล่ยิงเนี่ยเสื้อแดง
ครับผม
ครับ
ขับมอไซค์ซ้อนสองมากันสองสามคันนะครับ
เอาละ
ครับผม
ฮะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาถามนะฮะว่าตอนนี้ชุมชนทำอะไรกันบ้าง ย้ายไปที่ดินแดงบ้าง
เอาครับ
ฟังเหตุการณ์ที่นางเลิงแล้วที่ดินแดงนี่ รู้สึกว่าตัวเองโชคดีขึ้นไหม
มันคนละอย่างกันนะฮะเพราะ
ฮะ
ที่ดินแดงนี่มันเป็นของใหญ่ของหนักเลย มัน
มันเป็นเช้าที่ไม่เหมือนทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเช้านี้เราตื่นขึ้นมาแล้วมีรถแก๊สคันเบ้อเริ่มมาจอดอยู่
ใช่ครับใช่ ครับครับ
พร้อมกับเตรียม บอกว่าข่มขู่ว่าจะเผาจะอะไรเนี่ย
ใช่ครับ
มันมาไงฮะรถแก๊ส
รถแก๊ส มันเป็นจุดต่อเนื่องจากการสลายการชุมนุมในช่วงเช้ามืด ของวันที่13นะฮะ
ฮะ ฮะ
แล้วฝ่ายเสื้อแดงก็ถอยร่นมา จากสามเหลี่ยมดินแดงจนมาถึงที่แฟลต
ฮะ
ใช่ไหมฮะพอ มาถึงที่นี่แล้วเขาก็นำรถแก๊สมาจอด
ฮะ ใครเอารถแก๊สมา
ก็คงจะเป็นกลุ่มเสื้อแดงนะฮะเพราะที่ลายล้อมกันหรือว่าเฝ้า
ฮะ
รถกันอยู่นี่ฮะมาข่มขู่ก็มีแต่กลุ่มที่ถูกไล่มาแต่เช้าตั้งแต่ตี 4ที่ว่าปะทะกัน
ฮะ ฮะ
อะไรต่างๆนานา
แล้วก็ใส่เสื้อแดง
ก็มีเสื้อดำโพกผ้า
ฮะ
ครับโพกผ้าใส่เสื้อแดงก็มีนะฮะครับ
ฮะ ฮะ
ส่วนใหญ่ไอ้พวกที่จะเป็น ตัวหัวโจกใหญ่ๆที่คอยปะทะนี่จะใส่เสื้อดำแล้วก็โพกผ้าอะไรอยู่ในกลุ่มเดียวกันฮะ
ฮะ แต่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ฮะ
ครับ
แล้วที่เขาบอกว่ามันเป็นรถมันไม่มีแก๊สอ่ะมันเป็นแก๊สเปล่าอ่ะมันรถเปล่าอ่ะ
โอ้ไม่จริงนะครับเพราะว่าเขาก็เปิดขู่ทหารกับประชาชนอยู่เป็นระยะระยะ
เปิดขู่ไหมประมาณ
เปิดวาล์วแก๊สขู่มีหลายภาพที่นักข่าว
ฮะ
จับภาพมาได้ว่า
โอ้นึกออกแล้ว
เขาเปิดแล้ววาล์วออกมาเป็นควันขาวฟู่ออกมาครับ
ฟูมา ฮะ
มีหลายครั้งจนสุดท้ายเขาก็เปิดไม่มากเปิดรินแต่ว่าก็หักวาล์วทิ้งก็เอาวาล์วออกเพื่อเป็นการขู่ว่ามีแก๊สไหลออกตลอดเวลานะ
ฮะ ฮะอย่าทำอะไรให้มีประกายไฟนะ
อย่าทำอะไร อย่าเข้ามานะทหารอย่าเข้ามานะก็จะมาสลายการชุมนุมนี่ไม่ได้นะ
ฮะ ฮะ
แล้วเขาก็มีการต่อโยงสายไฟกับขั้วแบตเตอรี่แล้วก็มีคนยืนอยู่ข้างๆอย่างในภาพนี้นะฮะ
ฮะ
เนี่ย
อ๋อมีภาพมาด้วยนะฮะผมยกให้
นะครับ ครับ
เดี๋ยวบรรยายแล้วกันนะ
เราสังเกตดูให้ดีนี่รถแก๊สนะฮะแล้วก็คนที่ยืนอยู่ข้างๆรถแก๊สเนี่ยก็จะมีสายไฟพ่วงมาจากแบตเตอรี่แล้วก็ขู่ว่าถ้าทหารเข้ามาเนี่ยก็จะช็อตบึ้ม
ฮะ ฮะ
แต่เราดูแล้วยิ่งน่ากลัวกว่านั้นคือว่าเขาไม่ช็อตเขาอาจจะเผลอเลยเพราะมืออีกข้างนึงข้างซ้ายเนี่ยเขาคีบบุหรี่อยู่
ฮะ เออ
ชาวบ้านก็ดูแล้วยิ่งตกใจเลยว่าคุณอาจจะเผลอเลยกับเข้าไปว่าคุณอาจจะไม่กล้าแต่สิ่งที่คุณเผลอไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ชุมชนเหล่านี้
ฮะฮะ ฮะ ฮะ
ลาบไปหน้ากองหายไปเลย
ฮะ
ดังนั้นชาวบ้านเลยบอกโอ้แค่คุณขู่ผมก็กลัวแล้วแต่ความสับเพร่าของคุณเนี่ยแล้วมีอีกหลายคนที่เสื้อแดงอยู่ในกลุ่มนั้น
ฮะ อ๋อ ฮะ
ถือทั้งขวดถือทั้งบุหรี่ถือทั้งอะไรที่เราดูแล้วว่าพวกนี้ถ้าใคร
ฮะ
สับเพร่าพังเผลอหรือว่าโมโหโกธาอะไรกับทหาร
ฮะ
ขึ้นมาปุ๊บเรารู้สึกว่าอยู่ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ล่อแหลมมากครับ
ฮะเป็นห่วงความโง่ของพวกนี้มากกว่าพูดง่ายๆใช่ไหม